กราบสวัสดีแฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับวันนี้อยู่กับเฮียบอยซอยถี่ อีกแล้วครับผมนะวันนี้เกมใหม่นะ แกการเก็บเกี่ยวของอะไร Groundhog คือ beaver อ่ะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเฮียบอยด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราเอาทุนมาสองร้อยนะมาลองเล่นเกมใหม่เฉยๆนะไม่ได้หวังว่ามันจะแตกไม่รู้ว่าแม่งดีหรือว่าไม่ดี นะครับ ก็เกมนี้เป็นค่ายของ PG นะครับตามตามเคยฮะเฮียก็ วันนี้เข้ามาเล่นเนี่ยไม่ได้ไปดูอะไรเลยนะลองดูลองเล่นดู นะเกมนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะมีเรื่องของตัวคูณมี y เอ๊ตัวอะไรดูกันในทุกๆการหมุน มีอะไรอีก อ่าสำหรับทุกสัญลักษณ์ที่ชนะอ่า ก็คือจะต้องให้ได้ห้าตัว นะจะได้ให้ได้ห้าตัว มาลุย วันนี้ไม่ได้ดู สูตรอะไรเลยนะมาลองเล่นดูก่อน นะครับ อืมไอ วาย ตัวนี้มันจะวิ่งไปวิ่งมาคือคาอยู่ในหน้าจอ ต้องลุ้นให้แม่งไปอยู่ตรงใกล้ๆแบบว่าที่มัน แตกเยอะๆนะปกติเฮียจะเข้ามาเล่นตามช่วงเวลา lucky time นะอุ้ย free spin เหรอ เข้าไหม อืมเฮ้ยโอ้ยเลยแวบๆเห็นแวบๆเบรกเบรกหน่อยลูกมาไหม ไม่ไม่มา แล้วปกติเฮียจะเข้ามาเล่นในช่วง lucky time นะครับที่ ในเว็บที่เฮียเล่นอยู่เนี่ยเขาจะแจ้งไว้มาปะเนี่ยมาเปล่าตัวหนึ่งไม่มา โอ้ นะเขาจะแจก ตารางนะครับโบนัสต่างๆช่วง Lucky Time นะที่ควรเข้ามาเล่น นะครับว่าช่วงเวลาไหนที่เข้ามาเล่นอันนี้ก็เฮียเข้ามาเล่นเนี่ย ไม่ได้เข้าไปดูเลย <laughs> วันนี้กดเข้ามาปุ๊บแล้วเห็นเกมใหม่ก็เลยลองอัดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างมาศึกษาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ นะช่วงเวลา Lucky Time ก็เป็นแนวทางนะครับให้เราเข้ามาลองเล่น ในช่วงนั้นนะอาจจะมีโอกาสแตกมากขึ้นแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ นะเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะเฮียบอยก็ เข้ามาขำๆนะมาตาม เอฟ ซี ที่เรียกร้องอยากให้เฮียทำนู่นทำนี่นะ วันนี้มาลองเกมใหม่ก่อน เดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อยมาเล่นถ้าแม่งดีนะ แต่เนี่ยกู bet มาสี่บาทแปดบาทเนี่ยวนไปวนมาเนี่ย เออสิบสอง แม่งยังไม่แตกเลยนะ ยังเกลืออยู่เลยนะ มาสองร้อยเหลือร้อยสิบแล้ว เออ พูดถึงมันก็แตกยากเหมือนกันนะเกมนี้เนี่ยดูแล้วอะแล้วแม่งซื้อ free spin ไม่ได้ด้วยต้องลองหมุนให้เข้าอย่างเดียว และมันก็ ไม่เลี้ยงไม่อะไรเลย ขอแค่ให้ตัวแบบว่าเหมือนกันอยู่ใกล้ๆกัน แค่นั้นห้าตัว อยู่ใกล้ๆกันห้าตัว โอ้โหแล้วแม่งปกติกูเล่นเนี่ย สามแถวหน้าเนี่ย ก็ยากอะนะ <laughs> นี่ห้าตัวเนี่ยบอกเลยเกลือยาวเลยนะ bet สี่บาทไว้ก่อน กดเทอร์โบดูดิ เป็นไง เออ วายเนี่ยแม่ง คือเอาจริงๆนะ ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่มีผลอะวายจะให้แม่งมาอยู่แบบแถวหน้าๆอะไรเงี้ยก็ไม่มีผล มันต้องไปอยู่ตรงกระจุกที่มันมีห้าตัวถึงจะมีผลแค่นั้นเอง เฮ้ย มา มาแล้ว มาไหม มาไหม โอ้โห เรียบร้อย ดูแล้วแม่งไม่เข้าแน่นอน <laughs> มาแบบเฉียวๆอ่ะ ดูเด็กเห็นปะไม่แตกตรงวายด้วยไม่แตกตรงอื่น ใบไม้ร่วง มาไหม มาไหม ไม่มา กินกูได้ไม่นานหรอก กูจะหมดแล้ว <laughs> เออ มาลองเล่นนะ เกมใหม่นะ ใครที่อยากเล่นก็เล่นนะ แต่บอกเลย กูว่ากูไม่เล่นนะ <laughs> เกมนี้ปล่อยแม่งไปก่อน ดูดิ คือแม่งหมุนมาแบบเนี้ย หลายรอบมากนะ แต่ว่าไม่เข้าดูดิเลย เลย เลยแล้วเลยเลย ก็แตกยากอยู่นะ เกมนี้ใครอยากลองเล่นก็เข้าไปลองเล่นนะ บีเวอร์ นะครับ บีเวอร์ ตัวตุ่นนะ ตัวตุ่น อ่า ได้วายมานิดนึง ลุ้นครับ เข้าไหม เฮียว่าแม่งไม่เข้า เนี่ยเห็นไหม ไม่เข้าอ่ะ เหลือสิบหกบาท ถือว่าเป็นคลิปแนะนำเกมใหม่แล้วกันนะ เฮียก็ เข้ามาลองกดเล่นๆดูนะ พอดีเปิดเข้ามาเลย เอ้ย อะไรดาวๆลองกดดิ อ๋อไม่ใช่ มันเป็นแค่แบบว่า เอ้ย กดดาวแล้วเข้า free spin เลยเหรอ บ้านะ เฮ้ย โอ้โห ไม่เข้ากดปิดแม่งเลย เป็นแค่แบบว่าตั้งให้เป็นแบบเกมชื่นชอบอะไรอย่างงี้มั้ง ไม่เข้าเห็นปะ โอ้ หมด ลิเกเลิก <laughs> มาลองเล่นเกมใหม่นะ มาดูกันเฉยๆนะว่าเกมใหม่เป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยนะ bet ขั้นต่ำสี่บาทเราเล่นไม่ได้แล้วนะ ก็ เกมใหม่จากค่าย พี จี นะครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวรอบหน้าเฮียจะลองเข้ามาเล่นในช่วงแบบว่า bonus time ดูบ้าง นะ lucky time ดูบ้างว่ามันจะได้หรือว่าไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยกดเข้ามาแล้วเห็นมันอัปเดตขึ้นมาพอดีนะในว่าหน้าเว็บที่เฮียเล่นอยู่ ก็เลยลองกดเข้ามาเล่น เดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับเว็บที่เฮียเล่นอยู่เป็นประจำนะครับ ของเขาก็มีโปรต่างๆนะ พวกหมุนกงล้อ แล้วก็โบนัสทุกวันนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเฮียบอยด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเฮียจะมาแจกเครดิตนะ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย